สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาปลูกขยายต้น นี่เลยนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึก กระถางไม้เล็กอย่างนี้ เราก็มีนี่เลยค่ะหน่อ ลูกของเขาแตกออกมาแบบนี้ ต้นเขาเริ่มใหญ่ เราก็จะนำมาเปลี่ยนลงกระถางปลูก ภาชนะปลูกที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ ส่วนหน่อที่ เล็กๆแบบนี้นะคะ เดิมก็อยู่ในต้นนี้ เมื่อกี้ได้ดึงออกมาก่อนแล้วนะคะ ก็จะนำมาปลูกลง นี่เลยนะคะ จะนำมาปลูกลงกระถาง โดยดินที่ใช้ก็จะเป็นดินสำเร็จนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกมีการแตกลูกออกหน่อ เยอะแบบนี้เราต้องนำมาขยายปลูกเพิ่มลงกระถางนะคะ วิธีปลูกก็ไม่ยากเลย เพียงแต่มีภาชนะปลูกแล้วก็ดินปลูกที่พร้อมนะคะ เพราะว่าต้นแก้วสารพัดนึกเป็นไม้ที่แตกกอแตกหน่อดีนะคะ แตกหน่อแตกต้นออกมาดี แม้แต่ต้นเล็กเขาก็ยังมีลูกออกมา วันว่างก็จะพาทุกท่านมาปลูกต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับที่บ้านเรามีอยู่ แล้วก็ปลูกขยาย ใส่กระถาง เราก็ได้นี่เลยนะคะสองกระถาง งามมากเลย ส่วนกระถางที่เหลือก็จะดูว่า หน่อไหนที่เราควรจะย้ายลงปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้กันว่า ต้นพันธุ์แม่ของเขาดูลูกแตกหน่อออกมา เนี่ยค่ะกระถางนี้ สองต้นเลย นี่ค่ะแทบจะทุกกระถางก็ว่าได้ เราก็จะ มาดูว่า ต้นไหนที่เรา จะควรแยกแบ่ง หน่อมาปลูก นี่เลยนะคะ หน่อแตกหน่อดีมากเลย มาดูฝั่งนี้กันอีก นี่เลยนะคะ ลูกหน่ออันไหนที่พอแบ่งแล้วก็จะแบ่งย้ายปลูก นี่เลยพุ่มหน่อใหญ่มากเลยค่ะนี่ เดิมเป็นต้นเก่าต้นแม่ของเขาแล้วก็จะมีลูกหน่อ เป็นพุ่มเป็นกอเลยนะคะ แบบนี้เราก็ สามารถแบ่งปลูกได้นะคะแล้วแต่เลย แล้วก็กระถางนี้ นี่เลยลูกหน่อเขา แล้วก็ต้นนี้เหมือนกันค่ะ ต้นใหญ่ๆ แตกลูกแตกหน่อออกมาเก่งมากเลย แก้วสารพัดนึกเป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายนะคะ ถ้าเราเลี้ยงดูในพื้นที่เหมาะอำนวยเขาก็จะแตกลูกแตกหน่อออกมาเก่งแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะนำต้นนี้เลยค่ะ หน่อนี้ดีกว่า ที่ดึงออกมาแบบนี้เลยค่ะ ดึงออกมาแบบนี้เราก็ปลูกได้เลย เขาไม่ตาย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูว่ารากเขาลึกไหม โอ้ นี้ดินรู้สึกว่าจะมีความแข็งหน่อยนะคะ เลยดึงยาก ดินไม่ร่วนซุย เราดึงได้นะคะ รากเขาไม่กระทบนะคะ อันนี้รากต้นแม่เราก็จะกลบฝังอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะนำมาปลูก กระถางว่างเราก็สองต้นนี้นะคะ กระถางว่างเราก็จะนี่เลย ปลูกลง ปลูกง่ายค่ะ เติบโตได้ดี ปลูกลงภาชนะปลูกกระถางใหม่แล้วดูงามมากขึ้นเลยนะคะ ความงามของเขาจะสวยกว่าอยู่ในกระถางแม่ วันนี้เราก็ได้แก้วสารพัดนึกเพิ่มอีกสี่กระถาง ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ